การเข้าถึง Console ของ Raspberry Pi ที่อยู่ใน IRIV PiControl วิธีที่ หนึ่ง คือการเข้าถึงผ่านทาง เอส เอส เอช เริ่มต้นด้วยการแจกไฟให้กับตัวบอร์ด IRIV PiControl ผ่านทาง ยู เอส บี ซี หรือว่าผ่านทาง Terminal ที่ด้านหน้าเครื่อง หลังจากนั้นตรวจสอบและยืนยันว่าคอมพิวเตอร์ของเรานั้นเชื่อมต่ออยู่กับ Hotspot ที่ IRIV PiControl นั้นปล่อยออกมา เปิด Windows Command Prompt หรือ Windows PowerShell ใช้คำสั่ง เอส เอส เอช ตามด้วย Spacebar หนึ่งครั้ง และ Username at sign และตามด้วย ไอ พี address ของ Raspberry Pi โดยรหัสผ่านเริ่มต้นคือ Raspberry แล้วทำการกด Enter เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถเข้าถึง Console ได้แล้วครับ วิธีที่ สอง การเข้าถึง Console ผ่านทาง Serial Port ไปที่ Device Manager แล้วตรวจสอบพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน หลังจากนั้นกลับไปที่บอร์ด IRIV PiControl ทำการปิดการทำงานตัวเครื่อง โดยกดปุ่ม User บน IRIV PiControl ค้างไว้ ห้า วินาที โดยคุณจะได้ยินเสียงบีบแปลว่าบอร์ดปิดการทำงานเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนำสาย ยู เอส บี Type C ที่สามารถส่งผ่านข้อมูลได้ เชื่อมต่อระหว่างพอร์ต ยู เอส บี ซี และคอมพิวเตอร์ กลับมาตรวจสอบ COM port อีกครั้งบน Device Manager ก็จะปรากฏ COM port ใหม่ขึ้นมา ใช้ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการเข้าใช้งาน Terminal อาทิ PuTTY ในการเชื่อมต่อใช้งาน COM port เข้ากับ IRIV PiControl โดยสำหรับรูปแบบการเชื่อมต่อนั้นให้เลือกเป็น Serial พิมพ์ COM port ที่พบใน Device Manager และทำการตั้งค่า Baud Rate เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองร้อย ทำการกด Open ได้เลยครับ ทำการกด Enter ก็จะปรากฏหน้าให้ล็อกอิน ให้ใช้ Username Pi และ Password Raspberry ในการล็อกอินเข้าไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถเข้าถึง Console ของ IRIV PiControl ได้แล้วครับ อันดับต่อมาเราจะมาทำการปิดการทำงานของตัว Demo Dashboard และทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้กับตัวบอร์ด IRIV PiControl กันครับ โดยทำการใช้คำสั่งดังภาพในการปิดการทำงาน Node-RED ไม่ให้เริ่มต้นการทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อบอร์ดเปิดติดขึ้นมานะครับ เราจะทำการตั้งค่า Wi-Fi ให้ตัวบอร์ด IRIV PiControl นั้นสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ โดยใช้คำสั่งดังภาพในการค้นหา Wi-Fi ในบริเวณนั้นก่อน หลังจากเห็นชื่อ Wi-Fi ที่ต้องการใช้งานแล้ว สามารถใช้คำสั่งดังภาพในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ IRIV PiControl ของเราก็ทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วครับ